คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ได้เห็นภาพชาวนากลุ่มใหญ่เดินทางมาจากทั่วประเทศนะคะปักหลักชุมนุมกันที่กระทรวงพาณิชย์ วันนี้จำนวนหนึ่งตัดสินใจเดินทางไปที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.ค่ะทวงถามความคืบหน้าและต้องการให้คณะกรรมการปปช.เร่งไต่สวนกรณีโครงการรับจำนำข้าวที่ชาวนาเดือดร้อนนะคะเพราะว่ายังไม่ได้เงินจากโครงการนี้ข้อสรุปในเบื้องต้นก็คืออาจจะต้องรอสองเดือนนะคะชาวนาจำนวนหนึ่งสะท้อนผ่านคุณอุรชัยสอนแก้วระบุว่าที่เป็นห่วงขณะนี้ก็คือยังไม่มีเงินไปลงทุนทำนาในฤดูกาลใหม่และบอกว่าเข็ดแล้วกับโครงการรับจำนำข้าวค่ะ
ขอบพระคุณพี่น้องชาวจังหวัดนนทบุรีที่มีน้ำจิตเมต
รถเกี่ยวข้าว
น้ำจิตน้ำใจเมตตากรุณา
รถอีแตน ถูกนำเข้ากรุงเทพมหานครปิดล้อมหน้ากระทรวงพาณิชย์
นะครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน นะครับวันนี้
ชาวนานำรถที่เป็นเครื่องมือและสัญลักษณ์ของอาชีพทำนาเหล่านี้มาร่วมชุมนุมประท้วงเพื่อบอกว่ายังไม่ได้รับเงินจำนำข้าว ทั้งที่มีใบประทวนอยู่ในมือแล้วหลายเดือน ไม่นานหลังจากตัวแทนชาวนาใช้เวลาหารือในห้องประชุม ปปช.สรุปความคืบหน้าของการตรวจสอบคดีทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวว่าอยู่ในขั้นตอนสุดท้าย แต่ขั้นตอนนี้ต้องใช้เวลาอย่างน้อย สอง เดือน แม้ยืนยันว่าเข้าใจขั้นตอนและระยะเวลาในการดำเนินการตามกฎหมาย แต่ระยะเวลา สอง เดือนทำให้ประธานศูนย์ข้าวชุมชนภาคตะวันตกแสดงความกังวล
เพราะมันนานเกินไปตายก่อนนะครับ ก็ต้องหาช่องทางอื่นที่มาหาเงินมาให้พี่น้อง ให้รัฐบาลหรือผู้มีอำนาจ กำหนดนโยบายแล้วก็โครงการรับจำนำนี้ยังไงต้องหาเงินมาให้เราก่อน มันก็ใช้เวลานะครับสองเดือนนี้ก็นานไปสำหรับพวกเรา
วันที่สองของการเดินขบวนเข้ากรุงเทพมหานครยังไม่มีความชัดเจนในข้อเรียกร้องของชาวนา หลายคนยอมรับว่าการเรียกร้องที่ยาวนานนี้ทำได้เพียงตั้งความหวังและรอต่อไปเท่านั้น เวลานี้ควรเป็นเวลาเตรียมดินสำหรับทำนาในฤดูกาลใหม่ แต่ปัญหาใหญ่ที่ทุกคนประสบเหมือนกันคือไม่มีเงินลงทุน
นี่มันจะทำอีกรอบแล้วไม่มีทุน แต่ตังค์ไม่มีค่ารถเกี่ยวก็ยาวค่าปุ้ยค่ายาก็ยาวป้ายังไม่มีตังค์เข้าทวงทุกวันเลย ได้แต่ใบบรรทวนมากอดไว้ กินก็กินไม่ได้ต้มก็ต้มกินไม่ได้เขาบอกให้ไปต้มใบบรรทวนกินจะกินยังไงอ่ะ
เป็นเวลาสี่ฤดูกาลแล้วที่คำนึงโพสีนาคเข้าร่วมโครงการของรัฐบาล คำนึงยอมรับว่ารายได้ดีขึ้นเมื่อรัฐบาลหันมาดูแลชาวนา แต่เมื่อเหตุการณ์ไม่เป็นอย่างที่คิด คำนึงแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการกู้เงินมาลงทุนทำนาในฤดูกาลใหม่ ก่อนเดินทางมาร่วมชุมนุม คำนึงยอมรับว่าโชคดีกว่าเพื่อนร่วมอาชีพหลายคนที่ไม่สามารถหาเงินลงทุนได้และต้องรอเงินที่พวกเขาควรจะได้มานานแล้ว
นะถ้า ถ้าได้เงินมาเหมือนกับรุ่นแรกๆมันก็ดีอะจ้ะแต่ถ้าอย่างนี้โอ้โหก็ไม่ไหว เป็นเป็นเดือนก็ไม่ว่าอะไรเป็นเดือนไม่ว่าอะไรเลยแต่นี่มันมันมันเกินไปอ่ะ
สอดคล้องกับความคิดเห็นของประธานกลุ่มข้าวชุมชนภาคตะวันตก ที่เชื่อว่าควรมีนโยบายช่วยเหลือชาวนาที่มีโครงสร้างแข็งแรง ไม่ใช่นโยบายปัจจุบันที่สร้างความเดือดร้อนให้ชาวนา
คือการช่วยเหลือเรื่องราคาข้าวเรื่องช่วยเหลือชาวนายังต้องมีแต่ว่าจะจะต้องมีเหตุผลไม่ใช่ประชานิยมอย่างนี้ถ้าอย่างนี้มันทำลายระบบข้าวไทยทั้งระบบครับ
เสียงปรบมือดังขึ้นก่อนที่กลุ่มชาวนาจะเดินทางกลับกระทรวงพาณิชย์ การเดินทางในฐานะเจ้าหนี้ของพวกเขาอาจต้องใช้เวลานานขึ้นกว่าเดิมเมื่อลูกหนี้ต้องรับศึกหลายด้านในเวลานี้และไม่สามารถหาเงินมาคืนได้ อุรชัยสอนแก้ว ไทยพีบีเอส รายงาน